ทรงผมเอียง ทรงผม
ตื่นแล้วโอ้ยน่าสดมากกว่านี้ฟิลเตอร์ไม่มีนะจ๊ะต่อไปนี้ Facebook ให้ไม่มีฟิลเตอร์ให้ทุกคนแล้วนะ ฮอดกรุงเทพแล้วพี่น้อง มือแรกจะบินประเทศญี่ปุ่นตอนนี้จะไปรับลูกรับเต้า
นี่ก็เหมือน
ค่ะ
รับลูกรับเต้านะจ๊ะ เมื่อมือเศร้าเนี่ยพี่น้อง
เปิดเบื้องเราบอกสูตรในกระเป๋านะ
นัตตี้ถุงอันที่ว่ายูนิโคลอันอยู่ไหน
นั่นไงอยู่ข้างหน้านั่นไง อยู่ข้างหน้าน่ะนะ
ไม่มีอีกถุงนึงอีกที่ซื้อของแกอีก
อยู่ใส่
ไปว่าได้ไป
เอามาเรียกมาอย่างเมืองกันเด้อ กับบางตัวมันอาจจะใส่ได้บางตัวสวย
แต่ว่าของป้าเพิ่นก็เอามาให้หลายอยู่ไอ้พวกส่งไม้พวกแขนยาวขาแขนยาวก็เอามาเพื่อหลายอยู่อย่าแบบมัน รวมอย่างเสียนะ ตัวเดินหนาแล้วบอ
เราต้องซื้ออะไรอีกไหมนี่
หูบา ทั้งมา ถุงเท้าเนี่ยก็มีเยอะอยู่
หมายถึงว่าตั๋วเราต้องซื้อตั๋วอะไรอีกไหมหมดแล้วเนาะ
หมดแล้ว นั่นก็เป็นสถานที่ฟรีหมดด้วยเหรอ ใช่ว่าไปมือแรงเข้าไปเรียน อาบน้ำหมดเขาจะ ล้างหน้าเราทางนั้นไปรถเถอะ
โรงแรมมันให้เช็คอยู่หรอ
ฟูจิ ไม่มันเป็นคนละมันเป็น คนละทางเลย บอบ่ายสองญี่ปุ่นหุยตัว
อุ้ยนานมากเราไม่ได้ทำอะไรแน่ๆเลย
แมน
เขาไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งไปเที่ยวแค่3-4
กัด
มื้อเขาต้องไปเลยเด้ แล้วก็อาบน้ำก่อนบินไม่ได้หรออาบน้ำแบบพร้อมจะนอนจริงๆอ่ะ
ตัวแป้ง แมน
ไม่ได้อาบ
แล้วก็ไปลื้อหน้าญี่ปุ่นเอา
แล้วก็ไปแต่งหน้าอยู่แล้วก็ไปเลย
เอาแต่งหน้าบุก
เพราะว่าตอนที่พี่ไปญี่ปุ่นตอนรอบล่าสุดอ่ะพี่แปรงฟันอยู่สนามบินแล้วก็ไปเที่ยวต่อเลยเนาะ
หมายถึง
เขาแปรงฟันหลังไหนอยู่สนามบินเนี่ยเนาะ
แมน
สนามบินมี
แล้วก็ซื้อซิมอยู่ในสนามบินเด้
แล้วก็ซื้อซิมในสนามบินใช่ใช่
มันเป็นซิมหยอด
นี่ว่าจะซื้อซิมเอาเหมือนกันเพราะว่า โลกหญิงมันสิหอดบ่
มันก็โดดพ่อ
พี่ซื้อโรมมิ่งเอาไว้หนึ่งเพราะเอาไว้ไลฟ์สด TikTok ด้วยแต่ว่าซิมนู้นเร็วกว่าบ้านเรา สวัสดีพี่น้องป้องไป บิน5 ทุ่ม <laughs> แต่ว่าต้องเตรียมตัวเตรียมไปหลายคนมีเด็กหน่อยนะไง รถเข็น2 คันเนอะถูแบกกับพลขั้นเนอะ โอ้รอบนี้กูสบายใจเรากูมีคนแบกของสำหรับความมันปกวันปอบเขา หูบา ตั้งแต่เดินมีจืดจูดูดูดู พากันตบแป้งตบอย่างได้พี่น้อง ก่อนจะรับลูก กรุงเทพมื้อนี้ออกข่าวว่า ปิดโรงเรียนเยอะมากไม่ใช่หรอ
PM ไง
คือรั้วบ้านเนี่ยมือ
ทำไมเมื่อเช้านี่เลือดกำเดาไหลนะ
พี่
แสบจมูกมาก
อีทน่ะพี่สายมาสวดเอามือปาดตรงระเบียงอ่ะเป็นขีดำเลย
เมื่อเช้านี้แบบว่าตื่นขึ้นมาเลือดกำเดาไหลแล้วก็ไหลปูดขี้มูกไหมแล้วก็
อุ้ยกรุงเทพ นี่ละกรุงเทพเป็นสิละพี่น้องฝุ่นPM
แสบจมูกมาก
เยอะมากแบบ
หรือว่าไปหาหมอดีไหมวะ
ใส่แมสออกจากบ้านเลยทุกคน
เขาไปออกจากบ้านแล้วหรอมือนี่
เขาบอกว่าให้อยู่ในบ้าน
ไปหาหมอก่อนดีไหม หมอกระเทียหายอย่างน้องมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้
หมอก็ว่า
หมอกระซอยบ่ได้
บอกก็จะให้แม่
หมอว่าพักผ่อนให้เพียงพอ ขอให้คุณพักผ่อนให้เพียงพอ
พี่นัดดู
มูถามมาผู้ใดอยู่ข้างหลังครับไม่เคยเห็น มังคุด บักอามมันทำเองทำมา
อุ้ยจริงเหรอ จริงปะเนี่ย
ใช่บักอามมาไลฟ์สด
พี่อาร์มหรือพี่มังคุดพี่อาร์มเขาอยู่ศรีเจริญ
อามดูไลฟ์สด มันอยู่น้ำกันละมึงกับหัวเขาอยู่สิกินยังไงบักอี้นี่
เขาไปสอนค่ะเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันจ้ะ
อืม แต่มันเก่งเรื่องสิ เรื่องผู้ชายเนี่ยมันเก่งมันเร็ว
แพงไม่ได้แต่งหน้าแล้วสูงกว่าค่ะใช่ปะ
แล้วน้ำตาลจะได้ไปอยู่หน้าเคาน์เตอร์ร้านฟินคลับแล้วนะคะทุกคน
มีไหมพี่วี
พี่คิดตังค์เปล่า
กิบตังค่ะ
พี่วีหันไปเลย
บินเหมือนแรงครับพี่น้อง
ดอนเมืองเนี่ยล่ะใช่ไหมพี่นัตตี้ดูในตั๋วมันก็ดอนเมืองเนี่ยมันขึ้นมาดอนเมือง
ไม่รู้สิ
ดูเลย
ก็เลยไปปีนสนามบินกันเลย
เดี๋ยวดูก่อน
คือนั่นเมื่อไหร่ไอ้บิ๊กบอกไม่ไม่มากตัดบอกให้
เป็นยัง
จองพี่
ไม่อุ่นนี่เป็นคนภาพมวนบ่อยๆไม่แต่วันไม่สั่น
เออกันนะวะ
บอยไม้อะไรคะหนู คนเขามีสติอยู่
จองตัวเครื่องบินอันแรกเราว่าจองอันสองเราก็ไปบินอันแรกแล้วก็ไปบินอันแรกไหม
จองซ้ำซ้อน
DMK มันก็ดอนเมืองไม่ใช่เหรอคะ
ดีมเคลียร์เมือง
ดอนเมืองเพราะว่าแอร์เอเชียไง
อะไรบินอะไรนี่
แอร์เอเชียเอ็ก
นอนที่นั่งนอนเหรอ
เอเชียเอ็ก
ใช่อ่ะขอน้ำใจกับเป็นเรื่องอุ้ยยังไม่ได้ซื้อน้ำหนักให้เลย
ซื้อเมย์บาบี้
มันต้องไปซื้อหน้าอันนั้น
เอาก็หลังแปะก่อน7 ชั่วโมงก็ซื้อได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ซื้อยังไงล่ะ
รอเออวะ
ไปซื้อ
มัน เผื่อมันหอดบ่หอดพัม
มันเป็นเบาะยังไงพี่นัตตี้
เผื่อมันได้คาหอดนี่ต่างๆครับ
อันนั้น
เบิ่งก่อน มัน
ของเราใช่ไหม
แมนเขามี
เออ
60หรอ
พอเราคนละ80ไหมหรือว่าคนละ60
โอ้ย
60 60
บ่ได้ซื้อดอก
เออน่าจะไม่ได้ซื้อหรอก
เหลือเขาอีน้ำตาลอยู่
โหลดของเราด้วยก็ได้เป็นชื่อเราก็ได้
แมน
เออถ้าได้ซื้อพี่ก็
ก็ได้
บ่ได้ซื้อเบิ่งส่ง
มันซื้อยากมันไม่มีคอลเซ็นเตอร์เห็นโทษไหม
จะไปรับลูกอยู่กับ
โอ้ยสิวขึ้น
กำลังแต่งหน้าพี่นิหารอยู่
บะ
กรุงเทพฝุ่นลายแห้ง
อย่างบ่
ไม่ตาเอ้ยปอดที่ย่างหมดละลูกตัวใหญ่
ไว้หายใจเด้อ
ฉีดน้ำหอมมาดามฟินก่อนนะนี่เลยมาดามฟินใช้จริงฉีดจริงจ้าฉีดกันเลย
มาดามฟินบอกว่าลงคลิปด้วยค่ะ
มันเด็กน้อย
มาดามฟินต่างงานหรอ
จุดจีนสิไกลแล้วค่ะ
วันแรกแบบนี้มันบอกไปนมคืออย่างเป็นบูทแคบหมู
อินเอาไว้ลงโน้ตไว้อย่าง พี่ไปเกาหลีน้องไปศาลเจ้า <laughs> พี่ไปญี่ปุ่นน้องไปศาลเจ้า
หอมมาดามฟินด้วย
ต้องไปได้ตอบมันหรอก
วันแรกก็จะไปฟูจิก่อนพี่น้องก็ติดตามอุ้ยจะพาไปกินหอยย่างหน้าฟูจิอร่อยมาก แพ้ที่สุดนี่ไปเนาะเขาไปบสมองแล้วทำใครเป็นไก่ได้ในรอบนี้ มันจะมีหมู่บ้านน้ำใสเลิศหมู่บ้านน้ำใสสวยที่สุดในญี่ปุ่น น้ำใสมากเหมือนน้ำแบบปลา คล้องน้ำเป็นน้ำใสพี่น้อง
ก็คือพรุ่งนี้ใช่ไหมเนี่ยพรุ่งนี้เช้าใช่ไหม
ใช่สิ
แม้ก็คือพรุ่งนี้เช้าสตรอเบอรี่กรอบๆ
ฟูจิต้องใส่เสื้อสีอะไร
พูดจีกับนาวบ่ตั้งมาได้เท่ากับ
ก็ติดลบอยู่นะ
ถ้าบ่แม่นฮอกไกโดมันกับอันนั้นอยู่พ่ออยู่ดอก
ไม่หนาวมากหรอก หนาวอยู่
ติดลบเหรอ
ฮอกไกโดเนี่ยคือปวดมือปวดตีนถอดมือมาเลยล่ะ
เราต้องใส่เสื้อหนาแค่ไหนอ่ะ
ใส่ 21
กรุงเทพไม่อยากอยู่แล้วค่ะอยากไปอยู่ขอนแก่นจังเลยพันมาสิขอนแก่นก็ไม่แพ้กันนะฝุ่นก็ได้
ขอนแก่นให้ยืนหนึ่งค่ะ
ตอนนี้ฝุ่นตอนนี้ขึ้นสีแดงนะขอนแก่นนะ
อืม
ใช่แต่ว่า ถ้าถั่วเฉลี่ยแล้วกรุงเทพจะเยอะมากต่อปี ขอนแก่นนี่น้ำทงหน้าอย่างกสิปลอดภัยอยู่ดิแต่ว่าขันในเมืองกสิลายนะพี่น้องถ้าเป็นนอกเป็นนอกชนบทนี่สิกสิ อากาศดีอยู่พี่น้อง
พ่อกลับไปอยู่นั่นที่ล่ะ ดอนบง
ไม้เราอยู่ทุ่งเศรษฐีมีอันนั้นอยู่ปลอดโปร่งทุ่งนามีไอดินไออะไรเยอะอยู่
ก็กับอุดรอยู่ดอนโบงไม่มีอะไรเลย
ดอนบงก็0%ไปเลยค่ะ
ขอให้ทุกคน อย่าง
อย่างไร
วันนี้จะพูดแต่เรื่องดีๆเพราะเราจะไปเที่ยวนะครับของเราจะพูดแต่เรื่องดีๆนะเราไม่พูดเรื่องอื่นนะ แหล่คันหมักเบงอีกแนวสัน เต็มติ๊กตอกอยู่คันหมักเบงมันจะใส่ เที่ยวให้สนุกนะคะ
ตาล ขอน้ำตาลจะบิดได้ไหมนะ
ทริปนี้จะมีน้องน้ำตาลนะที่มีใบขับขี่มาโชว์ดิ
ไม่หนูจะบอก
มีหรือเปล่าขับได้ไหมนี่
ไปขี่ใส่กระเป๋า
หน้าแน่นมากจะไปถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะ
ไปนี้ละ นี่ไงเอาไว้ใส่ละ
นี่ไง เรามีใบขับขี่สากลแล้วนะ
ก็เลยหาว่าเห็น
เรามีพาสปอร์ตแล้วนะเราสามารถ ยังปรับมึงรู้มึงปรับอย่างบอมึงอ่ะ
เขาเอามาอยู่
นี่ไง
มึงปรับอย่างบอ
ไม่มีหลายปั๊มแล้ว
อีต่อหม้อแห่งอีต่อหม้อแห่งรักมึงอยู่
โอ้ยของมีปั๊มเยอะมากเลยนะ
เพราะหนูมีสองปั๊มไง
ของกูปั๊มจนวิ่นเหรอไหนดูสิปาด
นี่ไปขี่
อาร์ตี้ก็ขับได้บ๊อบบี้ก็ขับได้นะนี่วันพรุ่งนี้
มีคนละหนึ่งอัน
เราก็เป็นคนหน้าบว
แต่ว่าต้องจอบดูช่วยอยู่เพราะว่าไฟแดงห้ามเลี้ยวไฟแดงเลี้ยวซ้ายตลอดไม่มีต้องไฟเขียวเลี้ยวซ้ายได้
ฮะไฟแดงมันจะอ๋อ
ไฟแดงห้ามเลี้ยวบ้านเรามันไฟแดงเลี้ยวซ้ายได้ไง
อืม
เออ
แต่ว่าญี่ปุ่นอ่ะไฟแดงห้ามเลี้ยว
ก็คือเราไฟเสีย
ต้อง
ห้ามเลี้ยวจนกว่าจะเขียว
อย่างเดียว
มันจะเป็น
อย่างเดียว
อันเลี้ยวไฟเลี้ยวเขียวไฟเลี้ยวซ้ายดิ มันจะชัดอยู่
นี่ปั๊มมาเยอะแล้วนะนี่
ไหนดูสิ
ปั๊มเวียดนาม
ปาดเวียดนาม
สิงคโปร์ก็ไปนะ
ปาดสิงคโป
สิงคโปร์มันไม่ปั๊มนี่
ร์
ปั๊มให้อยู่ของพี่มัน
ปั๊มให้หนูด้วย
ปั๊มเหรอ
มี
สิงคโปร์ได้อยู่นี่ใช่หรอ
ปั๊มให้หนูด้วย
ไหนอันไหนนี่หรอ
นี่อ่ะ
เอามันปั๊มประเทศไทยเฉยๆมันไม่ได้ปั๊มประเทศ
นี่ไง 2024
นี่ไงสิงคโปร์
สิงคโปร์ มันปั๊มประเทศไทยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้มันขึ้น2024แล้วก็วันไปวันกลับอ่ะ
เออของประเทศไทย
วันเดียว
เหรอ
วันเดียวกันเลยที่เราไปเวียดนามกับสิงคโปร์ที่14
เออน่ะแต่ยังตายยังหลอดว่าสิงคโปร์วะยังดอก แต่ว่าเขาก็เตรียมกับเฟซบุ๊กไปอ่านหลักครับมีปัญหาอย่างกับเฟซบุ๊กโหลดมาทำการโหลดเซลฟี่ก่อนขึ้นเครื่อง
พี่อะไร
ญี่ปุ่นไม่น่าจะมีปัญหานะ
บ่มีดอก
เขาจะบอกว่าญี่ปุ่นเข้าง่ายอยู่แต่ว่าคนเลยต้อง
เอออันโรงแรมชื่ออะไรยังไงน่ะส่งเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่ามันจะต้องกรอกไปอัน
เขาง่ายอยู่แต่เราเขาไม่ได้ดิ
กูก็เลยเขาไปเลยกูก็เลยกลับประเทศไทย
นั้นนะ
เออมันต้องกรอกเอาเราได้มี KAT แล้วก็เขายกเลิกแล้วนี่
ญี่ปุ่นมันต้องกรอก ไม่มีญี่ปุ่นมันกรอกกระดาษเอา
ตอนเราการเขาปอกอย่างนี้แหม่ตัวกันกรอกได้ไหม
เพราะว่ามันต้องกรอกชื่อโรงแรม อืม
แต่เขาไม่มีอะไรบอกตอนนี้
มีกรอกอะไรก็มีแต่ว่ามันต้องมันวุ่นวายอยู่
เมื่อยอยู่ได้ออนไลน์นะเมื่อยอยู่
ใช่กรอกบัตรอาจจะได้
นี่นะครับอันนี้ของปีก่อนที่ทำไว้นะครับไปขี่รถที่ญี่ปุ่น แล้วก็นี่พาสปอร์ตพร้อมแล้ว บัตรนี้ โอ้ย
แหลกอีกแล้วโอ้
นาตีมึงไปซบน้ำเรามากินเนื้อกินกาแฟด้วยห้อง บุ่มบั่มมัน
อย่าวันให้ใส่เลย
เอามันก็กว่าจะบินมันก็ออกนี่เลยล่ะ
มันก็ออกที่ตอนที่บินพอดี
มัน ก็ได้ออกรีตอนเครื่องนั้นมันขึ้นเขาก็ให้ลูกกูนะ
ก็เลยประเด็นนอนนะ
เออไม่เอาหรอก
ซื้อเบาะนอนมา
ไม่พี่บิ๊กน่ะเป็นคนอั้นได้อั้นได้อยู่
บอ ซื้อเบาะนอนมาแต่ก็เลยได้ลุกขึ้นตลอด
บอกแล้วท่านนะกูกินน้ำเพาะกูกินยี่ห้ออื่นก็ได้
พี่เพราะสันบอกนอนบอก
ฐานเบาะนั่งแต่ว่าแพงกว่าหมู
อี
จะไป
เฮียอยู่นะ
ของน้ำตาลอ่ะถ้าน้ำตาลซื้อเร็วกว่านี้มันได้เบาะนอนเลยนะราคานั้นอ่ะ
เท่าไหร่นี่ไปกับ
21,000
ฮะ
ของเราเท่าไหร่
แม่นอยู่บอกว่าพี่
ของเราขาละ15,000ก็คืออีกนิดเดียวก็คือได้ก็คือจะได้
นิดเดียวเพิ่มอีกไม่อีกนิดเดียว
พอน้ำตาลเพิ่มไม่กี่พันก็ได้เป็นนอนแล้ว
นั่งคนเดียว
นางโหลดรู
ไม่พี่นัตตี้ก็นั่ง
พี่จะไปนั่งด้วยอยู่
โอ้ยนั่งได้หนูไม่ซีเรียส
ก็ได้เดี๋ยวเขาเช็คอินคู่กันเหมือนกันมั้งนี่เพราะถ้าจะไปแค่เดียวกัน
ที่พูดกันอยู่แต่ว่ามันวันนี้มันอาจจะ
นั่งข้างกันไปที่พร้อมกันก็นั่งคู่กันก็ได้
ก็บอกเขาว่านั่งข้างกันนะคะขอนั่งข้างกันบางสิ
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าจะไม่มีอาหาร
ก็ต้องไปนั่งกับญี่ปุ่นนี่ยัง
ของ
เอาแล้วเขาจะมีขายไหม
อันนี้ของอันนี้ค่อยมีอาหาร ข้าวไก่เทริยากิ
แล้วเขาจะมีขายไหม
มีแต่มึงต้องมีเงิน
มีแต่หมายถึงว่าขอแค่เราซื้อ
ก็เงินพี่
พี่ไปเก็บตังค์ข้างหน้า
ก็เงินพี่ไงจ้า
วายกูไม่มีเงินสดแล้วมือนี่กูเป็น
ก็ไปถอนมาสิ
ญี่ปุ่นแล้ว นาทีก็คือแบบเงินญี่ปุ่นกูเนี่ยกูอยู่ทั้งนั้นตัวน่ะกูจะนำมากแบบว่า
ตัวไหนวะ
ตัวเครื่องแป้ง
ไปถอนมาจ้า
จากรอบก่อนเหลืออยู่
ญี่ปุ่น
อุ้ยเราไปถึงไงประมาณ8 โมงมันก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจิพอดีใช่ไหม เวลาเครื่องบินจะลงอ่ะ30 นาทีอ่ะ
บรัวบรัว
ไปดูใน TikTok เขาบอกว่าก่อนลง30 นาทีจะเห็นภูเขาไฟ
บอ
ไม่กับแบบ
แต่มันต้องดูฝั่งซ้าย
ฉันไม่ดู ฉันนอนหลับตลอดฉันบอกเดี๋ยวเบิ้งเถอะ
เอาอยู่ฝั่งขวา
รอตารางว่าจะมาเยอรมันไหมพะนะ
โอ้ย
เหมือนจะมี เมืองที่มันติดเยอรมันน่ะทริปไอยุโรปรอบเนี้ย มีอยู่นะครับ ครั้งนี้ไปกี่คนมีผู้ยันฟินแลนด์มีน้ำตามีโกกิมีนาริตะมีโตเกียวมีนาตี้6 คน รอบนี้ไป6 คนผู้ยันฟินแลนด์น้ำตาลโกกินาตี้โตเกียวนาริตะ6 คนเป็นว่า10ไป3เขาก็เลยเป็น6ก็เลยเป็น6
ไปบริษัทจ้าสามคนไปบริษัทจ้า
พ่อไปรับลูกเร็วลูกอยากเห็นน้องเดี๋ยวน้อง น้องกำลังนอนอยู่พอดีให้น้องนอนนิดนึง
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เห็นมานาตี้ อ๋ออยู่ดีแล้ว
โอ้ยบอกใหม่ๆค่ะ
อยู่ดีแล้ว อยู่ดีแล้ว
บอกใหม่ๆอยู่ได้มีกระไร
ไปหาหมอบอ
เปิดเขาเล่นซัก
กูเรียกเงินไปแล้ว หนึ่งสอง
เปิดเขาเล่นซักแล้วมัน
มีกี่เยนคะ เอาก็มีหลายแต่ เป็นแสนไหมน่ะ
10ไม่เยอะ
เท่าไหร่
หนึ่งสองสาม ห้าหก
เอาขึ้นไปแลกแล้วมันจะขึ้นยังไง
มีประมาณหมื่นแสนเยนถึงกันเท่าไหร่
แสนเยน ก็เยอะอยู่นะ
กับบ่พ่อเหรอ
แต่ว่าไม่พอหรอกถ้าทั้งทริปอ่ะ
มันไม่พอหรอกวันนึงก็หมดแล้ว
คารูบานะบ่กลัวเรากลัวมันเสื่อนน้ำโตรีนะมันพวกตลาด
พี่ก็ไปสิ60,000เบียร์60,000เหล้า60,000
100,000 เยน21,000
โอ้
ป๊าดเยอะอยู่นะ
ก็จะอยู่แต่ว่า
น้ำตาลแต่ว่า
มันหลายคน
มันไปหลายวันไงหลายคนด้วย
แสดงว่าหมื่นละ5,000ก็ประมาณหมื่นละ หมื่นไทยเท่ากับ
แต่ว่าของอยู่ญี่ปุ่นมันไม่แพงนะ
50,000
บ่แพง บ่แพงซ้ำอยู่สิงคโปร์ครับ
ทำไมเยอะจังวะ 20,000เลยเหรอวะ
สิงคโปร์น้ำขวดละ 150
มีเงินแค่แสนเยนนะสปอนเซอร์เข้าได้
อ๋อที่นับเงินเพราะว่า
โอ้ยอันนั้นน่ะอยู่
สปอนเซอร์เข้าได้นะ
ยังก่อน
อันนี้ไปเที่ยวรอบก่อนใช้ไม่หมดแหมคิดดูเอาไปเที่ยวสามคนไปฮอกไกโดไปภาคเหนือไปหิมะ
เรามีหมดไหม
เที่ยวเหมือนพี่น้อง
รอที่เบิร์ดจ้ะว่าเหลือ
รอบนี้
เพราะว่าพากันไปแบบว่าสบายพอเรากินแบบว่าจักมาแจกไป
เห็นพี่วิกินปลาแล้วแบบ
ชอบขันหมักเบงเวอร์ชันเจนนี่
หนูก็ชอบพี่เจนเหมือนกัน
หอดเวลาดอกนี้สีแตงวาย มาเจอเงินญี่ปุ่นใหม่อย่าตกใจนะว่าสันหรอ ไม่เป็นไรอ่ะ
อะไรนะ
เจออย่างก่อน
ฮะ
วันแรกโตเกียวเอ้ยวันแรกกัน โตเกียวกันหลายพี่น้องต้องมาไปฟูจิก่อน ฟูจิซังไปฟูจิซังก่อน
ขอไปสกีด้วยนะคะ
แล้วก็หมู่บ้านน้ำใส สกีก็อยู่ห่างกันนิดหน่อย
สกีไปอีกครึ่งชั่วโมง27 นาที
พาลูก มันอยู่ใกล้ๆกันแต่ว่ามันอ้อมภูเขา
ใกล้ๆกันเพราะมันต้องอ้อมขึ้นไปมันจะใกล้ที่สุดอ่ะหมู่บ้านมันอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
มันอ้อมภูเขา
วันแรกกับวันสองอยู่ไหนของกัน
อุ้ยเสียดายเนาะหมู่บ้านอันที่ว่าเราไปฮอกไกโดสวยๆกลางคืนยังตามไม่เห็นมันสวยมากเลย
โอ้ยอยากไปอยากเห็นโตเกียวถ่ายรูปอยู่
โตเกียวไม่สู้ฮอกไกโดนะมันสวยคนละแบบ
อยากไปอ่ะ
หมู่บ้านคุราโน่ใช่ไหม
ไกลไหม
ใช่
หมู่บ้านในนิยายอ่ะ
มันไกลไหม
ไกลอ่ะเนาะเชียงใหม่อุดรล่ะมึง
โว้ย แต่ขนาดจากอัน
อ๋อ เชียงใหม่
ไม่แต่ขนาดจากอะไรนะจากฮอกไกโดไปหมู่บ้านเนี่ยยังไกลอีกไปอีกอะไกลมาก
ไปอีก 2-3 ชั่วโมง
อ๋อแสดงว่าเหมือนเราไปเที่ยวเชียงใหม่อย่างนี้เหรอ
แมน
เชียงใหม่แล้วเหมือนไปบนดอยอีกอะ
โอ้
แต่ว่ามันบ่เจริญซ้ำมัน
อ๋อเชียงใหม่แล้วขึ้นไปแม่แตงอย่างนี้เหรอ
บ่เจริญซ้ำมันอันนี้ดอกยุดอันโตเกียวดอกโตเกียวมันเป็นเมืองสีสัน
โอเค
ก็เมืองหลวงไง
อาซากุสะกูไปจนอาซากุสะกูไปจนวินจนหูแต่ว่ามองได้เป็นล้านยังแล้ว
โตเกียวเรียก